การบริหารพัสดุ ความหมายของการบริหารพัสดุ สมชัย ศรีสุทธิยากร ได้กล่าวว่า การบริหารพัสดุคือระบบงานที่ถูกต้องเหมาะสม มีสถานที่ที่ทำงานที่สะอาด สะดวก สบาย มีเครื่องมือเครื่องใช้ที่เพียบพร้อม สุรีพรเฮงฮะ ได้กล่าวว่า การบริหารพัสดุหมายถึง การดูแลจัดการเกี่ยวกับวัสดุต่างๆ ทั้งที่อยู่ในคลัง และวัสดุที่อยู่ในกิจการนั้นๆ ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด กล่าวคือ ให้มีสภาพคล่องตัว และลดค่าใช้จ่าย อันเกิดจากการจัดหา การเก็บรักษา และการเคลื่อนย้ายวัสดุนั้น เพื่อนำไปใช้หรือขายให้ผู้ต้องการ สรุปแล้ว ความหมายของการบริหารพัสดุ หมายถึง การดำเนินการที่ต้องเกี่ยวข้องกับกระบวนการการวางแผน การได้มาซึ่งพัสดุ การแจกจ่าย การบำรุงรักษา และการจำหน่ายพัสดุ หรืออาจหมายถึงการจัดการพัสดุให้เกิดประสิทธิภาพและประหยัด ซึ่งเป็นการดำเนินงานที่มีขอบเขตกว้างขวาง และการดำเนินงานของทุกหน่วยงาน จะต้องเกี่ยวข้องกับการบริหารพัสดุ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประหยัดในการปฏิบัติงานของหน่วยงาน ความสำคัญของการบริหารพัสดุ 1. สนับสนุนภารกิจหลักของหน่วยงาน การมีพัสดุที่เพียงพอ เหมาะสม และพร้อมใช้งาน ช่วยให้การดำเนินงานของหน่วยงานเป็นไปอย่างต่อเนื่อง และบรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ อีกทั้งยังช่วยให้หน่วยงานสามารถให้บริการประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ 2. ส่งเสริมความโปร่งใสและตรวจสอบได้ การบริหารพัสดุอย่างเป็นระบบ และตามหลักธรรมาภิบาล ช่วยลดโอกาสเกิดการทุจริต และการใช้ทรัพยากรอย่างไม่เหมาะสม การมีระบบบัญชีและการตรวจสอบที่ดีทำให้การตรวจสอบย้อนหลังได้ง่ายค่ะ 3. เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้ทรัพยากร ช่วยควบคุมต้นทุน และลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น และยังป้องกันการจัดซื้อพัสดุที่ซ้ำซ้อน หรือเกินความจำเป็นอีกด้วยค่ะ
กระบวนการบริหารพัสดุมีทั้งหมด 8 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 การวางแผนความต้องการพัสดุ วิเคราะห์ความต้องการการใช้งานในแต่ละปีงบประมาณ จัดทำแผนพัสดุประจำปี เช่น แผนการจัดซื้อจัดจ้าง ขั้นตอนที่ 2 การจัดหาหรือการจัดซื้อจัดจ้าง เลือกรูปแบบการจัดซื้อจัดจ้าง เช่น วิธีการเฉพาะเจาะจง วิธีคัดต่างๆ ทำสัญญาหรือข้อตกลงกับผู้ขาย ขั้นตอนที่ 3 การรับพัสดุ ตรวจสอบความถูกต้องของพัสดุที่ได้รับกับรายการที่สั่งซื้อ ดำเนินการจัดทำหลักฐานการรับพัสดุ เช่น แบบรายงานการตรวจรับพัสดุ และบันทึกข้อมูลในทะเบียนพัสดุ ขั้นตอนที่ 4 การจัดเก็บและการเก็บรักษาพัสดุ จัดเก็บพัสดุอย่างเป็นระบบ มีการแบ่งประเภทและสถานที่ให้เหมาะสม ดูแลพัสดุไม่ให้ชำรุดเสียหายหรือสูญหาย มีการควบคุมการเข้าออกของพัสดุในคลัง ขั้นตอนที่ 5 การบำรุงรักษาพัสดุ ดูแล ซ่อมแซม ปรับปรุงพัสดุให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานอยู่เสมอ จัดทำบันทึกประวัติการซ่อมและประวัติการบำรุงรักษาพัสดุ ขั้นตอนที่ 6 การเบิกจ่ายพัสดุ มีระบบขอเบิกจ่ายและอนุมัติการเบิกพัสดุ จ่ายพัสดุตามความจำเป็นและความเหมาะสมต่อภารกิจ บันทึกการเบิกจ่ายจริงและถูกต้อง ขั้นตอนที่ 7 การควบคุมและตรวจสอบพัสดุ ตรวจนับพัสดุประจำปีและจัดทำบัญชีทรัพย์สิน ตรวจสอบความถูกต้องระหว่างบัญชีกับพัสดุจริง รายงานผลการตรวจสอบต่อผู้มีอำนาจ ขั้นตอนที่ 8 การจำหน่ายพัสดุ พัสดุที่ชำรุด เสื่อมสภาพ หรือไม่จำเป็นต้องใช้งานอีก ดำเนินการจำหน่ายตามวิธีที่กฎหมายกำหนด เช่น การขายทอดตลาด การบริจาค หรือการทำลาย
ขอบข่ายการบริหารพัสดุ หวนพันทิพย์ได้กล่าวว่า ขอบข่ายของงานพัสดุนั้นครอบคลุมทั้งพัสดุครุภัณฑ์ที่ดินและสิ่งก่อสร้าง แต่ในงานของพัสดุโรงเรียนจะครอบคลุมเฉพาะวัสดุและครุภัณฑ์เท่านั้น ซึ่งได้ให้ความหมายของวัสดุหมายถึง สิ่งของโดยสภาพย่อมสิ้นเปลืองหรือสลายตัวในเวลาอันสั้น ครุภัณฑ์หมายถึง สิ่งของที่คงทนถาวร มีอายุการใช้งานยาวนาน ซึ่งในหัวข้อนี้จะพูดถึงการจัดหาพัสดุวิธีการได้มาซึ่งพัสดุด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง ซึ่งมีวิธีการดังนี้ 1. วิธีการประกาศเชิญชวนทั่วไป 2. วิธีการคัดเลือก และ 3. วิธีการเฉพาะเจาะจง สำหรับวิธีการเชิญชวนทั่วไป เป็นวิธีการที่หน่วยงานของรัฐเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการที่มีคุณสมบัติเข้ายื่นข้อเสนอ เพื่อให้เกิดการแข่งขันอย่างเป็นธรรม โดยมีวิธี 3 วิธี ได้แก่ 1. วิธีการตลาดอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-market 2. วิธีการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-bidding 3. วิธีการสอบราคา ส่วนวิธีการคัดเลือก เป็นกระบวนการที่หน่วยงานของรัฐใช้ในการจัดซื้อจัดจ้าง โดยมีการเชิญชวนผู้ประกอบการที่มีคุณสมบัติ ตรงตามเงื่อนไขที่กำหนดให้เข้ายื่นข้อเสนอ โดยมีจำนวนไม่น้อยกว่า 3 ราย และวิธีการเฉพาะเจาะจง เป็นกระบวนการที่หน่วยงานของรัฐเชิญผู้ประกอบการรายใดรายหนึ่ง ที่มีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขที่กำหนดมาเสนอราคาหรือเจรจาต่อรองราคาโดยตรง ในวงเงินเล็กน้อย เช่น วงเงินไม่เกิน 500,000 บาท
แนวปฏิบัติในการบริหารงานพัสดุนะคะ มีทั้งหมด 4 แนวทาง แนวทางที่ 1 คือการจัดทำข้อมูลพื้นฐานข้อมูลสินทรัพย์ของสถานศึกษา มีขั้นตอนคือ 1. ตั้งคณะกรรมการบุคลากรขึ้นสำรวจวัสดุครุภัณฑ์ที่ดินและอาคาร 2. จำหน่ายบริจาคขายทอดตลาดตามระเบียบในกรณีที่หมดสภาพหรือไม่ได้ใช้ประโยชน์ 3. จัดทำทะเบียนคุมทรัพย์สินวัสดุครุภัณฑ์ให้เป็นปัจจุบันโดยการบันทึกทะเบียนคุม 4. จดทะเบียนเป็นราชพัสดุสำหรับที่ดินอาคารและก็สิ่งก่อสร้าง 5. จดทำฐานระบบฐานข้อมูลสินทรัพย์ของสถานศึกษา 6. จัดทำระเบียบการใช้สินทรัพย์โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาค่ะ การจัดหาพัสดุ 1. วิเคราะห์แผนงาน จัดทำกรอบรายจ่ายล่วงหน้า เพื่อตรวจสอบดูกิจกรรมที่ต้องใช้พัสดุที่ยังไม่มีตามทะเบียนคุม และเป็นไปตามเกณฑ์ความขาดที่มาตรฐานกำหนด 2. จัดทำแผนระยะปานกลาง จัดหาพัสดุส่วนที่สถานศึกษาจัดหาเอง หรือหน่วยงานอื่นๆจัดหา การกำหนดรูปแบบหรือคุณลักษณะเฉพาะ หรือการจัดซื้อจัดจ้างนะคะ มีขั้นตอนก็คือ 1. จัดทำเอกสารแบบรูปแบบรายงาน คุณลักษณะเฉพาะของครุภัณฑ์สิ่งก่อสร้างในกรณีที่เป็นมาตรฐาน แต่ถ้าไม่ได้มาตรฐานเราก็จะตั้งคณะกรรมการขึ้นกำหนดรูปแบบคุณลักษณะเฉพาะขึ้นมาค่ะ 2. จัดซื้อจัดจ้างโดยตรวจสอบงบประมาณรายละเอียดเกณฑ์คุณลักษณะเฉพาะ ประกาศจ่ายขายแบบรูปแบบ แล้วก็พิจารณาโดยคณะกรรมการทำสัญญา ตรวจรับงาน แล้วก็วางฎีกาเบิกเงินเพื่อจ่ายแก่ผู้ขายหรือผู้จ้างค่ะ การควบคุมบำรุงรักษาและการจำหน่ายวัสดุ จะมีขั้นตอนก็คือ 1. จัดทำทะเบียนคุมทรัพย์สินให้เป็นปัจจุบัน 2. กำหนดระเบียบและแนวทางการปฏิบัติในการใช้ทรัพย์สิน 3. กำหนดให้ผู้มีผู้รับผิดชอบ จัดเก็บควบคุม และก็เบิกจ่าย ให้เป็นไปตามระบบ ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบพัสดุประจำปีทุกๆปีค่ะ แล้วก็ 4. ตรวจสอบสภาพบำรุงรักษาซ่อมแซมทั้งก่อนและหลังการใช้งานสำหรับทรัพย์สินที่สภาพไม่สามารถใช้งานได้ ก็จะตั้งคณะกรรมการพิจารณาทำการรื้อถอนในกรณีที่เป็นสิ่งปลูกสร้างค่ะ
จากแนวคิดสู่แนวปฏิบัติ และการวิจัยในสถานศึกษา การบริหารพัสดุสำหรับสถานศึกษา เป็นเรื่องที่สำคัญที่จะทำให้หน่วยงานนั้นเกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล เนื่องจากเป็นหน่วยงานที่สนับสนุนและให้บริการในการจัดการเรียนการสอน ดังนั้นผู้บริหารสถานศึกษา จึงจำเป็นต้องนำแนวคิดจากการศึกษาเรื่องการบริหารพัสดุไปใช้ให้มีความถูกต้อง รวดเร็ว และทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกในปัจจุบัน จากแนวคิดสู่แนวปฏิบัติ และการวิจัยในสถานศึกษา การบริหารพัสดุ เราจะสรุปได้ว่าการบริหารพัสดุในสถานศึกษา มีความสำคัญอย่างยิ่ง และถือเป็นองค์ประกอบพื้นฐานที่ส่งผลต่อคุณภาพการจัดการศึกษาโดยตรงจำเป็นต้องดำเนินการตามลำดับขั้นตอน และระเบียบที่กำหนดไว้อย่างเคร่งครัด ด้วยเหตุผลดังนี้ค่ะ เหตุผลที่ 1 เพื่อให้ทรัพยากรทางการศึกษา พร้อมใช้งานและเกิดประโยชน์สูงสุด เหตุผลที่ 2 เพื่อความโปร่งใส ตรวจสอบได้ตามหลักธรรมาภิบาล เหตุผลที่ 3 เพื่อควบคุมงบประมาณ และใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และเหตุผลที่ 4 เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการตรวจสอบจากหน่วยงานภายนอกค่ะ และสำหรับกลุ่มดิฉัน ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ